นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะครับ กับวันที่นะครับผมวันที่ 12 นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2568 นะครับผมนะครับกับวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวมาพามาชมนะครับจะพาชมตู้นะครับผมวันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปพักใหญ่นะครับผม พี่น้องทางช่องYouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ นี่จะเป็น Facebook นะครับ Facebook จะเป็นตัวนี้นะครับผม เอกเอกนะครับผม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมกับร้านเล็กๆนะครับผมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พามาชมตู้ตัวแรกนะครับผม ตัวนี้เป็นแผ่นดินถล่มนะครับ ของอาจารย์นะครับผมช่างแม็กเมืองสุรินทร์นะครับผม ไม้แท้ 20 มิลนะครับตะแกรงปั๊มสวยๆหูยกเหล็กนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่2ใบนะครับ ใบละ 1,700 บาทนะครับผมใบละ 1,700 บาทนะครับ เดี๋ยวก็มีตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลาง ชุดนี้มีอยู่16ใบนะครับผม16ใบมีบาร์แขนให้2ตัวนะครับบาร์แขน2ตัว12 นิ้ว1x1 นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยโทรมาดูนะครับผมข้างในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปอะไรให้ดูนะครับผม เป็นนะครับ Audio พัดนะครับผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมค่ายนี้นะครับ มีอยู่16ใบบาร์แขน2ตัว นะครับตะแกรงปั๊ม ชุดแขวนโรงงานนะครับ เก็บสีระเบิด นะครับให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมใบละ 1,600 บาทนะครับเท่านั้นนะครับผม นะครับ แยกได้นะครับผมเป็นชุด4ใบนะครับ แต่บาร์แขวนจะไม่ได้นะครับผมถ้าแยก4นะครับถ้าแยก8ได้บาร์แขวน1ตัวนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ อ๋อด้านหลัง นะครับ สเปคคอนหลบฝนนะครับ นะครับ มีทั้งหมด16ใบนะครับเซตนี้นะครับ แล้วก็ตู้ JBL นะครับเป็นงานก๊อปนะครับตัวนี้งานก๊อป มีอยู่2ใบนะครับ2ใบ สภาพสวยๆนะครับ นะครับผม ตัวนี้พร้อมดอกนะครับพร้อมดอกเลยนะครับผมใบละ 3,590 บาทนะครับ ใบละ 3,590 บาทคุ้มแน่นอนนะครับผม ดอก15นิ้วของเอี่ยมละออนะครับตัวนี้ รายละเอียดค่อยทักหรือโทรสอบถามมานะครับผม แต่ตู้เสียงกลางอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นของ บ่าวไก่นะครับผมอุบลมิวสิคซาวด์นะครับเป็นรุ่นแรกๆนะครับ เก็บสีระเบิดให้เหมือนกันนะครับผม ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับ ตัวนี้สุดคุ้มถูกๆนะครับผมถูกๆเลยนะครับ ใบละ 1,500 บาทนะครับคุ้มครับคุ้มแน่นอนผมว่านะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผม เก็บสีระเบิดให้เรียบร้อยนะครับผมสวยๆมี4ใบนะครับ4ใบ แยก2ใบได้นะครับผมใบละ 1,500 บาท ค่าส่งก็ตามจริงนะครับผม แล้วก็ตู้นะครับตัวนี้เป็นเอกซาวนะครับเอกซาว12 นิ้วนะครับ เอกซาว12 นิ้วนะครับ แต่ไม่มีชุดแฝงนะครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มเหมือนกันสวยๆนะครับ นี่ครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ ใบละนะครับใบละ 1,590 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ 1,590 บาทนะครับต่อใบนะครับ นี่นะครับ เอกซาวชัยภูมินะครับผม แล้วก็ตู้เบสนะครับตู้เบสเทอร์โบนะครับเทอร์โบ18 นิ้วไม้แท้20 มิลนะครับมีทั้งหมดอยู่4ใบนะครับ4ใบ นะครับ4ใบเป็นหูยกไม้ธรรมดานะครับ มุมพลาสติกนะครับ ตัวนี้ ใบละ 1,500 บาทนะครับผมราคานี้รับเองนะครับยังไม่รวมส่ง ถ้าส่งในภาคอีสานก็น่าจะไม่เกินนะครับใบละ350 ถึง 400 บาทนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม ซูมให้นะครับ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับผมร้าน อยู่ที่อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม add ไลน์ แล้วก็ Facebook นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ เอกนภามิวสิคซาวด์นะครับ วันนี้ทำเป็นคลิปสั้นๆก่อนนะครับผมเพราะว่าสิ่งของยังไม่ได้จัดนะครับผมก็ เอาเป็น ให้พี่น้องเผื่อสนใจเผื่อหาอยู่นะครับตัวไหนนะครับจะเป็น เฉพาะตู้แล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เบอร์โทรนะครับ094นะครับ489 2883นะครับผม add ไลน์ได้เลยนะครับ โทรวิดีโอคอลมาดูของได้นะครับผมขายจริงแน่นอนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณครับ